มาถึงคุนหมิงแล้ว ถึงคุนหมิงแล้วนะคะ ลงสู่ภาคพื้นดิน หลังจากที่ไปอยู่บนที่สูงมานาน เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะคุนหมิง คือหลังจากออกสถานีถ้าจะไปที่เถี่ยให้เลือกไปทางหนังนะคะ ก็คือจะเขียนว่าไปหมิงโถ เดี๋ยว ก็คือมาถึงอูอีแล้วนะคะกำลังหาทางออกว่าจะออกทางไหน กวางหากับหลงจึง ถนน ฮะอีใช่ไหม
เดินตาม
อันนี้มาตลาดกลางคืนนะคะ ลงสถานีฝูเตอทางออกซีตลาดชื่อว่า ชวงเซี่ยวเย่ชื่อนะคะ เครื่องดื่มน่ารัก ดูแล้วหนูยังรู้สึกว่าหนูกินอะไรไม่ได้เลย
เออ
นิว
นิวเหม็นมาก เผาโลก ไก่หมายถึงมันเป็นน่องไก่ใช่ไหม
ไก่ย่าง ใช่
啊？
อยู่กรุงเทพไหมคะ
ใช่
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอะไรนะคะ
对，龙莲。
十块ใช่ไหมคะ十块
对，10块，对，
十块
对，
เจอคนขายพูดไทยด้วย
10 元。
这个
紫的10块两个，白的10块三个。
10块两个
白的。
เหมือนเนื้อ
ของกินเยอะมาก ตลาดของกิน ของกินเยอะมาก หมักดองดองหมักดองดอง ในแก้วยังกินแบบนี้ไม่ได้
ช่วยกินหน่อย
น้ำเหมือนไทยเลย
ไหน
ชานมไทย
อ๋อ
มาตั้งไกล พี่ออดพากินกล้วยปิ้ง
อร่อยดีฝาดฝาด กินได้ที่สุดแล้วตั้งแต่ที่เดินมา หยางโล่ใช่ไหม เนื้อแกะเหรอ
มันไม่บอกอ่ะบอกแค่ว่า อะไรปิ่งปิ่งอ่ะชงปิ่งนะ你好，我要一份肉，多少钱？
6块。
6块。等一下。
省团收款6元。
谢谢啊。牛肉饼อร่อยมาก อร่อยมาก ราคา6หยวน30 บาท อร่อย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ ประตู ม้าทองไก่มรกตนะคะ ก็คือเราเลือกที่จะลงถังจือเซียงเนาะ แล้วก็เดินไปอีกประมาณ800 เมตร นี่ไงอยู่ข้างหน้าแล้ว
ดูซิดูซิดูหน่อย คนเยอะไหม
นี่ แล้วก็ที่นี่ก็คือ จินหมาปี้จีฟางนะคะ ก็คือประตูม้าทองไก่มรกต อันนั้นคือประตูม้า อันนั้นคือประตูไก่ เขาบอกว่ามีอายุมาประมาณ300 ปีแล้ว อันนี้ไก่มรกตนะคะ เราเดินทะลุประตูมา อันนี้ก็คือเป็นถนนเดินแถวๆคุนหมิงเหล่าเจียนะคะ ก็คือถนนเกาคุนหมิง อันนี้คือ คุนหมิงเหล่าเจียตอนกลางคืน พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเขามาหา วันนี้เขาไม่สะดวก สวัสดีตอนเช้าที่คุนหมิงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมง กำลังจะเดินไปถ่ายรูปเล่นที่ คุนหมิงเหล่าเจียที่เป็นตึกที่เขาชอบไปถ่ายรูปกัน เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นตอนรถจะไม่เยอะ มันคือหมอกหรืออะไร หมอกจางๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ซีซานกงหยวนจ้านแล้วนะคะกำลังเดินออกจากสถานีออกทางออก A เลี้ยวซ้ายแล้วก็เพื่อไปซื้อตั๋วขึ้น ก่อนขึ้นเขากินนิวโรปิง ค่ะ หลังขึ้นบัสมานะคะ ก็คือเจอสถานีแรก ที่เราลง ไม่ใช่สถานีแรกที่บัสจะจอดแต่เป็นสถานีแรกที่เราลง อันนี้ หลงเหมือนจิง ชื่อนะคะ ก็คือหลงเหมือน
来，两人一排来，跟着排好队，跟着排好队。来，你们那个烟灭了，烟不要抽了。森林公园全程禁烟的，记住上去烟不要抽了。
Scenic Area ทางไหน อ๋อ ทางนี้เหรอ ก็คือกำลังจะไปขึ้นกระเช้านะคะ
团体票一张清推板。
เดี๋ยวไหม ก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ไม่เหมือนอันนั้น อันนี้มันช้า อันนั้นคือจุนเอ้ยนั่ง เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว อันนี้ก็ขึ้นมาบนกระเช้าแล้วนะคะทุกคน
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
เนาะ
ตอนนี้ แต่ในอนาคต
อากาศเย็นๆ นั่งกระเช้าท่ามกลางสายหมอก เย้ นั่งกระเช้าชิวๆ มาหลายนาทีแล้วนะคะทุกคน
ยังไม่ถึงไหน
ฝั่งโน้นทะเลสาบ
ถึงในน้ำเป็นสีแล้วไง
ใบไม้เป็นสีแล้วนะ
สีเลย
ในถนนใช่ถนน มีถนนอยู่ตรงนี้
เรียกให้ถ่ายรูป
มือโถมือโถ เขามา ก็ต้องไปที่หลงเหมือนจิงชูอย่างนั้นก็คือจะเป็นทางเดิมนะคะ ซื้อรูปไหม20 หยวน
100
100
ได้อันเดียวเหรอ
ได้อันเดียว
ได้สองอันไหมล่ะ
สุยเปี้ยนโจโจ อยากเดินยังไงก็เดินไปค่ะ
เย็นนะคะ วันนี้ค่ะ
อันนี้อยู่บนเขาซีซานนะคะทุกคน ก็คือเขาซีซานเนี่ยข้างบนจะมีถ้ำหลงหน ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นวัดด้วยเนาะ วัดเนี่ยจะเป็นวัดในลัทธิเต่ามีอายุมาเป็นพันปีแล้ว ถ้าใครได้ลอดประตูมังกรอ่ะเขาบอกว่า จะพัดความโชคร้ายออกไปแล้วก็ มีแต่ความโชคดี แล้วก็ เรากำลังจะเดิน ไปตามภูเขา ไปเรื่อยๆ ลงถ้ำ
เดี๋ยวก็ไปเจ็บเข่าแน่
แล้ว นี่ไง
我哋嚟到龍門啦。
ไปอยู่
然后再往下走就行了。这边的话，你们想摸鲤鱼和龙珠，教你们摸一下，可以摸一下的啊。用我们的左手来摸一下我们的鲤鱼龙珠，左边进，右边出啊。那个葵心，先摆中间的葵心啊，从头摸到鱼尾。
อันนี้เดินลอดประตูลงมนมาแล้วนะคะ เดินลัดลอดตามหน้าผามา หน้าผากับทะเลสาบ
แล้วเขาให้ไปจับที่ไหนอะ พี่ตรงนี้เหรอ
แต่ว่าเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปเฉยๆนะ
หรอไม่ใช่ประตูนั้นหรอ
ไม่มีใครรูปเลยนะพี่หอย
จริงเหรอ
ใช่
แต่เราก็รูปไม่ถึงอยู่ดีเพราะมันสูง ก็เอื้อมไม่ถึงนะ
คือ
เพราะว่าขนาดผู้ชายคนนั้นยังต้องแบบ
อย่างนี้ใช่ไหม ก็คือขึ้นมาถึง
ตอนนี้คือผ่านมาแล้วแต่ว่าไปรูปตรงไหนก่อน
ถือว่า รอดมาแล้ว
ได้แล้ว
เขาบอกว่าได้รอดก็
ก็ดีแล้ว
ใช่ความโชคร้ายก็จะหายไป ความโชคดีก็จะเข้ามานะจ๊ะ
ตอนนี้ขาสั่นละ
待会儿下面呢有个貔貅，这个貔貅的话也可以教你们摸一下。
乘客们，车将第一站到了，请带好您的随身物品，从列车前进方向的左侧车门。
มาถึงแล้วนะคะ น้ำตกคุนหมิง คุนหมิงฟูกงหยวน นี่ไง เราจะไปดูกันว่าวันนี้จะเปิดน้ำไหม เคยมีคนบอกว่าเคยมาแล้วน้ำไม่เปิด วันนี้เราสองคนจะเปิดไหมหนอเราไปดูกันหน่อย แล้วข้างหลังก็เป็นน้ำตกคุนหมิงนะคะ คุนหมิงพูปูเนาะ เขาบอกว่าน้ำตกที่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นน้ำตกที่สร้างขึ้นมา ไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ โชคดีวันนี้เขาเปิดน้ำสวยมาก ดู เหมือนน้ำตกจริงเลย เหมือนอเมริกาเลย เห็นไหม รอบๆก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันนี้น้ำตกคุนหมิงใกล้ๆนะคะ ฟังเสียงน้ำ นี่แล้ววัดหยวนหง
ก็จะเซ็นอะไรใช่ไหม มันเป็นแบบ
你好，我要买票，多少钱？
一人6块。
6块。谢谢。ได้มาแล้วค่ะ เข้าวัดราคา6 หยวนนะครับ 谢谢。เข้ามาแล้ว
อืม
วัดหยวนถง ภาษาจีนเรียกว่า หยวนทงซื่อ เขาบอกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองคุนหมิง นะ เราไปดูกันข้างในจะสวยขนาดไหนไปจ้า
มองไปตอนแรกนึกว่าซันนี่
มันนี่ไหน
ซันนี่เราซื้อนั่งอยู่ตรง
อ๋อ <laughs> อีหยางเซียนซีของน้องเหรอ หยวนทงซื่อ ไปต่อ ไปเดินรอบๆวัดกัน แล้วเราก็เดินมาถึงที่บนลินเจียแล้วนะคะ เพื่อมาดูใบไม้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง แต่มันยังเปลี่ยนไม่หมดเลย ยังเป็นสีเขียว ร้านน่ารัก เจอร้านหนังสือร้านนึงน่ารักมากก็เลยเดินเข้ามาดู เราเจอเล่มนี้ เหมือนของเราที่บ้านเลย เสี่ยวหวังจือเจ้าชายน้อยอะ สรุปก็คือเราเดินมาไกลมากนะคะทุกคนเพื่อมาดูใบไม้เปลี่ยนสี แต่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนนะ ยังเป็นสีเหลืองอยู่เลยเอ้ยไม่ใช่ยังเป็นสีเขียวอยู่เลย เฮ้ย นี่ อันนี้คือสีเหลือง ร้านน่ารัก มีแต่ร้านน่ารักน่ารัก มันเป็นย่านมหาลัยอะเนาะ ทะเลสาบชูหัว สวนสาธารณะ อันนี้สะพานมุมใกล้ นี่ หวงกงตงถึงแล้วนะคะหวงกงตงเจีย ไปมันเป็นกำแพงสีแดง แล้วเราไปต่อจ้า นั่นไงเขากำลังต่อคิวกันถ่ายรูปกับคำว่าป้ายคุณหมิงแน่ๆเลย อันนั้นคือตรงที่มีคำว่าคุณหมิงนะคะ นั่นไง นี่คือหวงกงตงเจียนะคะแหล่งรวมวัยรุ่นที่แท้ทรู คนมาเพื่อถ่ายรูปกับกำแพงสีเหลืองแล้วก็สีแดงตรงนี้ หลังจากเดินเล่นถ่ายรูปเสร็จนะคะ เรากำลังจะเดินกลับไปที่อู่อี เดี๋ยวไปซื้อของฝากแล้วก็ช้อปปิ้งกัน สวัสดีตอนเช้านะคะที่คุนหมิง วันนี้วันที่ 7 เดือน 11 2024 แหละ วันนี้ก็คือจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้วก็คือ ฝนตกไม่ได้ไปไหนเลย ก็เลยออกมาถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมแล้วก็รอไปสนามบินเลย ก็คุนหมิงก็เป็นเมืองที่น่ารักนะคะ ก็เหมือน คล้ายๆกับประเทศไทยบ้านเรา แหละ เพราะมันอยู่มณฑลยูนนานเนาะอะไรหลายๆอย่างก็เลยคล้ายๆกันโดยเฉพาะเรื่องของอาหารเนาะ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่ารักเหมือนกันบ๊ายบายคุนหมิง ได้แล้วนะคะ เราสั่งเป็นหงเชาโร่หมี่เซียนเมนูเดิม กินกัน
请13号顾客取餐。
คือเขาบอกว่าถ้าคนที่มายูนนานคุนหมิงอะไรอะโซนคุนหมิงตั้งแต่หนีเจียงก็คือต้องกิน หมี่เสี่ยน มันเหมือนแบบ เส้นขนมจีนบ้านเรา แต่ว่ามันจะ หนึบๆกว่า แล้วก็ไม่เปื่อยง่าย
请11号顾客取餐。
อร่อยดี ตอนนี้ก็คืออยู่สนามบินนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับประเทศไทยละ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ประเทศจีนปีหน้าเจอกัน